สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Isuzu Dmax นะครับ เป็น Dmax โฉมแรกนะครับ รุ่นช่องลมแอร์เหลี่ยมนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นช่องลมแอร์เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ ออกแบบมานะครับ ติดตั้งจอ Android 10 นิ้วนะฮะ ออกแบบมาพร้อมกรอบนะครับ กรอบจอ Android นะครับ แบบนี้เลยนะครับ คันนี้ยังติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ด้วยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากล้อง Android นะครับ เป็นตัวเล็กมากๆนะฮะ มี Memory ในตัวนะครับ ตัวนี้ฮะ เชื่อมต่อหน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วด้วยการเสียบสาย USB เพียงเส้นเดียวนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ แสดงผลนะครับ มีการกระพริบนะฮะ เห็น cursor กระพริบไหมฮะ ตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ มีการแสดงผลการบันทึกอยู่นะฮะ เราจะเห็นว่าด้านหน้าของรถคันนี้ก็นี่ฮะ เป็นภาพจริงเลยนะฮะ เป็นแบบเรียลไทม์นะครับ สามารถเรียกดูผ่านหน้าจอได้นะครับ การเซตค่าผ่านหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ โอเคครับ กลับไปดูหน้าจอ Home นะฮะ หน้าจอ Home ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 จาก MMAX นะครับ ตัวนี้ฮะ รับประกันยาวนานถึง 1 ปีเต็มนะครับ โอเคฮะ เรามาดูการใช้งานกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับ แอปพลิเคชันเนี่ยจาก Play Store ได้เลยนะครับ อันนี้เราเปิดแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ในส่วนของ Google Map อยู่นะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่าเราเปิดอะไรบ้างนะครับ เช็คได้จากสี่เหลี่ยมในปุ่มนี้ฮะว่าเราเปิดแอปอะไรบ้างอ๋อมี YouTube ด้วยนะฮะ แล้วก็มีMap แล้วก็ในส่วนของกล้องบันทึกหน้า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกดกึ่งกลางนะครับ หัวแอปแบบนี้แล้วลากไปฝั่งซ้ายมือให้เป็น YouTube นะฮะ ฝั่งนี้ผมจะดูเป็นกล้องแล้วกันไม่ดู Map นะฮะผมดูเป็นกล้องบันทึก เราจะเห็นว่ากล้องบันทึกนะฮะนี่ฮะกล้องบันทึก หน้านะครับ ตัวนี้ฮะมีการบันทึกอยู่จริงมีการกระพริบอยู่นะฮะ นี่ฮะส่วนตัวนี้นะครับเล่นเป็นGoogle Map นะครับเดี๋ยว Google Map ผมลองดูนะฮะ โทษทีฮะโทษทีเป็น YouTube นะ YouTube โทษทีฮะ ช่องแต่งรถน้าแด่มนะครับโอเคครับเดี๋ยวดู งานสักเรื่องหนึ่งนะครับฝากช่องแต่งรถน้าแด่มไว้ด้วยนะครับมีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับในส่วนของคลิปดีๆนะครับสำหรับงาน ในรถยนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสาระดีๆเกี่ยวกับ งานติดตั้งหรืออุปกรณ์ใหม่ๆนะครับ ก็ เข้ามาดูกันได้เลยนะครับกดติดตามไว้ครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับวันละหลายๆคลิปเลยนะครับ เผื่อท่านใดใช้รถรุ่นไหนอยู่นะฮะจะได้มีข้อมูลนะครับในการตัดสินใจในการทำรถนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
นี่ครับเราปล่อยสัญญาณ Hotspot นะครับ
Toyota Yaris นะครับเป็น
เพื่อเชื่อมต่อ
Yaris เก่านะฮะ ตัวนี้ปีประมาณ 2006 นะครับ
เราจะเห็นนะครับ
ติดตั้งจอ Android ขนาด 10 นิ้วมาพร้อมกรอบเลยนะฮะ อันนี้เป็นกรอบ
นี่ฮะ
10 นิ้วของหน้าจอนะครับ
อันนี้
มาพร้อมกับตัวนี้ฮะ
เล่นเป็น YouTube นะครับ
ขึ้นไปถึงนี่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับมีไฟพามาใช้งานได้เหมือนเดิมช่องลมแอร์อยู่ด้านบนนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับ
ส่วนตัวนี้เล่นเป็นกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหน้ายังมีการบันทึกอยู่นะฮะ เบาเสียงได้นะครับ
สร้างโบเดอร์ใหม่ขึ้นมาเป็นกรอบ 10 แบบนี้สวยงามฮะ
ตัวนี้มีการเปิดไฟหรี่นะครับไฟด้านข้างที่จะขึ้นแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเราปิดไฟหรี่แล้วดูนะฮะผมปิดไฟหรี่ฮะ
พร้อมกับแรม 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 นะฮะการใช้งานระบบใหม่ของไทยนะครับ แบ่งเล่นได้ 2 หน้าจอนะฮะนี่ฮะ
หน้าจอสว่างขึ้นนิดนึงนะครับ พร้อมกับไฟด้านข้างหายไปแล้วนะครับ
นี่เล่น YouTube 1 หน้าจอนะฮะเล่น map อีก 1 หน้าจอฮะ
เปิดไฟหรี่ฮะ ด้านข้าง
สะดวกครบครันนะครับ
นะครับแสดงผลถึง volume บวก volume ลบ back home แล้วก็
ใช้งานได้สบายเลย นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะฮะที่ใช้
ในส่วนของ on off นะครับ
Toyota นะครับ ตัว Yaris T 0
เราไม่ใช้ปุ่มไหนนะครับโทษทีฮะเราไม่ใช้แอปไหน
นะฮะตัวแรกเลยนะที่สนใจที่จะตั้งจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะฮะ
นี่เล่น2 แอปอยู่นะฮะเราไม่ใช้แอปไหนสามารถกดกึ่งกลางหน้าจอปิดแอปได้เลยนะครับ
ดูนะครับความโดดตรงของจอนะฮะ สวยงามแบบนี้นะฮะ
เนี่ยเมื่อกี้
เข้ารูปนะครับ
ผมปิดไปแล้วนะฮะในส่วนของกล้องบันทึก
ก็ใช้งานได้ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะครับหน้าก็แสดงผลของ
YouTube นะฮะหนึ่งแอปเล่น
YouTube อย่างเดียวเลยนะครับ
ของตัว Google Map เป็นหนึ่งแอปใช้ได้เลยนะครับ
เล่นง่ายครับไม่ยากนะครับ พี่น้องทุกท่านเล่นเป็นอยู่แล้วนะฮะ
สำหรับลูกค้าท่านใด
ก็สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับใน YouTube Studio นะฮะรวมถึง เพจ Facebook แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้าลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ